ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เวลาเราเห็นข้อมูลแคลอรี่ตามใบเสร็จร้านอาหาร หรือแบบคำแนะนำว่าวันหนึ่งต้องการ1,500บ้าง 2,000 บ้างกิโลแคลอรี่เนี่ย หลายคนก็คงสงสัยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วร่างกายเราต้องการเท่าไหร่กันแน่ วันนี้เรามาลองคุยเรื่องนี้กันแบบง่ายๆนี้ไหมครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะตัวเลขพวกนี้เราเห็นบ่อยมากจริง ๆ แต่การเข้าใจที่มาของมันความหมายจริงๆเนี่ยสำคัญกว่าแค่จำตัวเลขนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่านอกจากตัวเลขแล้วมีอะไรที่เราควรให้ความสำคัญมากกว่าค่ะ
ครับผม ถ้างั้นเราเริ่มจากวิธีคำนวณแบบง่ายที่สุดก่อนเลยได้ไหมครับ ที่เคยได้ยินมาคือเอาส่วนสูงเป็นเซนติเมตร ลบด้วย 105 อันนี้คือพลังงานที่ต้องการเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อ สูตรนั้นส่วนสูง 105 คือจริง ๆ แล้วเป็นวิธีประมาณน้ำหนักตัวที่เหมาะสมแบบคร่าวๆค่ะ ยังไม่ใช่พลังงานที่ต้องการโดยตรงนะคะ แต่เราเอาน้ำหนักที่ได้เนี่ยมาใช้คำนวณต่อได้ พอได้น้ำหนักที่เหมาะสมแล้ว ก็ไปคูณกับตัวเลขตามกิจกรรมของเราค่ะ คูณ 20 ถ้านั่งนั่งนอนนอนๆทั้งวัน
ครับ
คูณ 25 ถ้าส่วนใหญ่นั่ง แต่ก็มีลุกเดินบ้างแบบกิจกรรมน้อย
อ๋อ
หรือคูณ 30 ถ้าส่วนใหญ่ยืนหรือว่าเดินเยอะๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ สมมุติผมสูง 162 เซนติเมตร น้ำหนักความเหมาะสมก็คือ 162 ลบ 105 เหลือ 57 กิโลกรัม แล้วถ้าผมทำงานออฟฟิศนั่งเยอะ แต่ก็มีเดินบ้าง ก็ต้องคูณ 25 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่คูณ 25
57 คูณ 25 ก็จะ
ค่ะ ก็จะได้ประมาณ
1,425 กิโลแคลอรี่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แบบนี้พอจะประมาณได้ไหมครับ
ประมาณนั้นได้เลยค่ะ อาจจะปัดเป็น 1,500 ให้จำง่ายๆก็ได้ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่านี่คือค่าประมาณแบบเบื้องต้นมากๆเลย เพราะมันยังมีปัจจัยอื่นอีกเยอะเหมือนกันค่ะ เช่น เพศอย่างผู้ชายมักจะต้องการมากกว่า
ครับ
รูปร่างหรือว่าอายุ วัยรุ่นก็จะต้องการเยอะกว่า สิ่งสำคัญเลยคือการสังเกตตัวเองคือรู้ตัวควบคู่ไปด้วยค่ะ สูตรเป็นแค่จุดเริ่มต้นจริง ๆ
หืมน่าสนใจครับ แต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งคือ หลายคนพยายามลดแคลอรี่ตามที่คำนวณได้นะ เช่นอาจจะลดจาก 1,500 เหลือ 1,200 แต่เอ๊ะทำไมน้ำหนักไม่ลด หรือบางทีรู้สึกไม่ดี เพลียๆทั้งที่คุมแคลอรี่แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับ
นั่นสิคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันซับซ้อนกว่าแค่ตัวเลขแคลอรี่ค่ะ ประเด็นสำคัญมากๆเลยก็คือคุณภาพของพลังงานที่เรากินเข้าไปสำคัญกว่าปริมาณซะอีกนะคะ คืออาหาร 500 แคลอรี่จากอกไก่ย่างกับผักสดเนี่ย ให้ผลกับร่างกายไม่เหมือนกับ 500 แคลอรี่จากเค้กหรือน้ำอัดลมเลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าแคลอรี่เท่ากัน แต่ผลลัพธ์ต่างกัน
ถูกต้องค่ะ ร่างกายเราโดยเฉพาะพวกระบบฮอร์โมนอย่างอินซูลินเนี่ย เขาไม่ได้รู้จักตัวเลขแคลอรี่นะคะ แต่เขารู้จักชนิดของอาหารที่เข้ามา ถ้าเรากินอาหารแปรรูปสูงๆ หรือที่เรียกว่าพลังงานไร้คุณภาพบ่อยๆ เช่นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมปังขาว ของทอดต่างๆ ฮอร์โมนจะทำงานรวนได้ง่ายค่ะ เพราะมันไม่เหมือนอาหารตามธรรมชาติ หรือ real food ที่ร่างกายคุ้นเคย
ครับ
อย่างเช่นข้าวกล้องเป็นเม็ดๆ ผักผลไม้ เนื้อสัตว์ที่ไม่แปรรูปแบบนั้นนะคะ อาหารคุณภาพต่ำ แม้จะกินน้อยแคลอรี่ ก็ยังส่งผลเสียได้นะคะ คืออาจจะไม่ได้ทำให้น้ำหนักขึ้นเร็วเท่ากินเยอะๆ ก็จริง แต่ก็ยังรบกวนการทำงานของฮอร์โมนอยู่ดี พอฮอร์โมนรวน โดยเฉพาะถ้าเกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลิน
ดื้ออินซูลิน
ใช่ค่ะ คือร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ดี มันก็จะแสดงอาการออกมา เช่น อ้วนลงพุงง่าย ผิวไม่สดใส ง่วงง่วงๆตอนกลางวัน แต่นอนไม่หลับ สมองเบลอๆหรือปวดเมื่อยตามตัวค่ะ
โห มีอาการเยอะเหมือนกันนะครับ แสดงว่าการเลือกกินอาหารที่แท้จริงหรือ real food นี่สำคัญกว่าการมานั่งนับแคลอรี่เป๊ะๆเลย
มีส่วนสำคัญอย่างมากเลยค่ะ เพราะ real food คือสิ่งที่ร่างกายแล้วก็ฮอร์โมนรู้จักแล้วก็จัดการได้ดีกว่า ทำให้ระบบต่างๆทำงานได้ราบรื่นขึ้น แต่ถามว่าต้องนับแคลอรี่ไหม คือการเข้าใจส่วนประกอบคร่าวๆ ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะคะ อย่างเช่น ไข่ต้มหนึ่งฟอง ให้พลังงานประมาณ 70-80 กิโลแคลอรี่ ส่วนใหญ่ก็มาจากโปรตีนกับไขมันดี
ครับ
แต่ถ้าเป็นไข่ดาวที่ใช้น้ำมันเยอะๆ แคลอรี่จากไขมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลย การรู้ที่มาของพลังงานแบบนี้ ก็ช่วยให้เราเลือกกินอย่างมีข้อมูล ไม่ใช่แค่ยึดติดกับตัวเลขอย่างเดียวค่ะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากอาหารหลักแล้วเหมือนผมเคยได้ยินว่าพวกของหมักดองตามธรรมชาติก็มีประโยชน์เหมือนกัน อย่างกิมจิ หรือบ้านเราก็มีผักดอง หน่อไม้ดองแบบที่เขาทำธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ไม่ใส่สารกันบูดเยอะ
ใช่เลยค่ะ ของหมักดองธรรมชาติเนี่ยเป็นแหล่งของจุลินทรีย์ดี หรือที่เราเรียกว่า probiotics ซึ่งสำคัญมาก ๆ ต่อระบบย่อยอาหาร แล้วก็สุขภาพโดยรวมของเราเลยนะคะ รู้ไหมคะว่าในลำไส้เรามีจุลินทรีย์พวกนี้เยอะกว่าเซลล์ในร่างกายเราเสียอีก
ๆโหจริงเหรอครับ
ค่ะ การกินอาหารหมักดองที่ดีๆ เนี่ย คือต้องเป็นแบบที่หมักด้วยเกลือ น้ำตาลน้อยๆ ไม่ใส่สารปรุงแต่งเยอะนะคะ ก็เหมือนการเพิ่มเพื่อนดีๆ ให้กับลำไส้ ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อการดูดซึมสารอาหาร แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับการทำงานของฮอร์โมนด้วยค่ะ
อืมน่าสนใจมากครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่ดูแคลอรี่ หรือเลือกกิน real food แต่การดูแลเพื่อนตัวเล็กๆ ในลำไส้ของเราก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทั้งหมดมันเชื่อมโยงกัน
พอได้ฟังแบบนี้แล้วทำให้ต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่า ที่ผ่านมาเราอาจจะโฟกัสที่ตัวเลขแคลอรี่มากไปหน่อย จนอาจจะลืมไปว่าคุณภาพของอาหารแล้วก็ผลกระทบต่อระบบภายในร่างกายเราจริง ๆ เนี่ย มันสำคัญกว่าแค่ไหน
อืถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจว่าร่างกายตอบสนองต่ออาหาร ไม่ใช่แค่ตัวเลขเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลย การหันมาใส่ใจคุณภาพอาหาร เลือกกิน real food ให้มากขึ้น แล้วก็อาจจะเสริมด้วยสิ่งดีๆ อย่างโปรไบโอติกส์จากของหมักดองธรรมชาติ ก็น่าจะเป็นหนทางสู่สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนได้ โดยที่เราไม่ต้องเคร่งเครียดกับการนับทุกแคลอรี่ก็ได้ค่ะ